เรื่องราวของเด็กผู้ชาย 12 คน ที่เมื่อก่อนนะครับเขาก็ชีวิตไม่ได้มีอะไรมาก แต่ว่าพอเขามาเจอกันแล้วเขามีความฝันร่วมกันครับ แต่วันนี้ครับ เขาเด็กผู้ชายกลุ่มนั้น เขากำลังยืนอยู่บนเวที และตรงหน้าเด็กทั้ง 12 คนนั้นนะครับ คือคนที่ทำให้เขามั่นใจในตัวเอง คือคนที่ทำให้เขามีความสุขทุกครั้งที่ได้อยู่บนเวที พวกเราทั้ง 12 คนนะครับ อยากขอบคุณที่อยู่กับพวกเรามาตลอด
Together, oh, I wish upon a star.